อยากจะบอกทุกๆคนว่าอดใจไม่ไหวจริงๆครับที่ได้เห็นภาพสิ่งนี้ ผมต้องลงจากรถมาเก็บภาพรายละเอียดมาฝากทุกๆคน ผมจะต้องบอกคำว่าขอขอบพระคุณและก็ขออนุญาต อเมซอน ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ได้นำเอาสถาปัตยกรรมแล้วมาสร้างทำให้หลายๆคนได้เห็นแล้วมีความสุข พอผมได้เห็นแล้วผมก็เกิดไอเดียเหมือนหลายๆคน อยากจะยกหรืออยากจะมีสถาปัตยกรรมแบบนี้ไปไว้ที่บ้านตัวเองบ้าง ต้องขอออกตัวนะครับว่าผมไม่รู้จริงๆว่าถ่ายทำแบบนี้มันจะละเมิดลิขสิทธิ์ของ Amazon หรือเปล่า ต้องขอบอกว่ามันสวยต้องตาต้องใจพ่อเตเหลือเกิน มันเกิดไอเดียของความฝันของตัวเอง คืออยากจะมีร้านเล็กๆเอาไว้หน้าสวน เอาไว้ขายผลผลิต หรือผลิตภัณฑ์อาหารออร์แกนิกที่เราสร้างขึ้นมา จากในสวนของเรา ส่วนตัวของผมนะครับ เดินดูรอบๆ หลายรอบมากนะครับ ก็เลยเก็บภาพนี้มาไว้ แล้วก็คิดในใจว่ามันใช้ทุนสูงมากๆ ผมว่าความฝันของผมที่ได้เจอสิ่งนี้อาจจะเป็นความฝันที่ใหญ่มากเกินไปสำหรับตัวผม คิดว่าขอเก็บเป็นไอเดีย หรือว่าถ้ามันเป็นความจริงก็คงเป็นแบบว่าต้องขอลด ลดเขาเรียกว่าลดขนาดของความฝันลง ให้มันเล็กลงกว่านี้นะครับ มันสวยมากๆนะครับ ดูดิ ขออนุญาต Amazon ด้วยนะครับ มันสวยมากๆจริงๆ ผมอดใจไม่ได้ที่จะถ่ายรูปนะครับ คนทั่วไป คนทั่วไปก็คงที่เห็นอ่ะคงคงอยากจะไว้ยกไปไว้ที่บ้านตัวเองนะครับ ถ้าเราสร้างไม่ไหวแบบนี้มันก็ต้องใช้เงินเงินค่อนข้างสูงนะฮะ ผมว่าถ้าเราไปทำที่ที่สวนตัวเอง อาจจะลดขนาดลงขอเป็นแบบเป็นเป็นไอเดียนะครับ ข้างหลังก็เป็นที่เก็บของ หรือเป็นห้องปรุงอาหารห้องอะไรเงี้ย ที่นี่เขามีห้องน้ำในปั๊มน้ำมันเขามีห้องน้ำอยู่แล้วนะครับ มันสวยมากๆเลยเขาจัดรูปแบบได้สวยมากๆ ขอชมเชยวิศวกรสถาปัตยกรรม สถาปัตย์นะฮะ ผมชอบมากๆเลยอดใจไม่ได้นะครับ ที่จะต้องมาเก็บภาพให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับ ทุกคนหลายคนอาจจะเห็นแล้วล่ะ แต่ว่าก็คงมีในใจตัวเองว่าเขาก็ทำสวยนะอะไรเงี้ย เนี่ยเขา ออกแบบแล้วก็เป็นกระจกแล้วมันก็ดูโล่งโปร่งมองเห็นทะลุจากข้างนอกไปข้างในข้างในมาข้างนอก ไม่อับไม่ไม่มืดมนอะไรเงี้ย ชอบมากครับ ชอบมากครับ ถ้าเราอยู่ในสวนมีต้นไม้เยอะๆอยู่แล้ว เรามีแบบนี้ ผมว่ามัน work ที่สุดเลยครับ ไอเดียฝากแต่ละคนนะครับ ไม่ได้ว่าเอามาอวดโอ้อะไรกันนะ <laughs> ก็ลองดูแล้วกันนะครับ คิดถึง